โอ้ เรามีอะไรในนี้เนี่ยน่าสนใจจัง งั้นเปิดพร้อมกันนะ เย้ ฉันมีหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า ส่วนฉันได้อมยิ้มกับแมลงน่าขยะแขยงอะ เอ้ย ฉันไม่อยากกินมันเลยอะฉันต้องเลียสิ่งที่น่ารังเกียจแบบนี้จริงๆเหรอ ใช่ เธอต้องทำมัน
P.U.
ก็ได้ฉันจะลองดู รู้อะไรไหม มันรสชาติดีมากเลยนะ โอ้ใช่ มันค่อนข้างดีเลยล่ะ มันคืออมยิ้มแสนอร่อย มันยอดเยี่ยมมาก ดีใจที่เธอชอบนะ ส่วนฉันจะจัดการหมากฝรั่งของฉัน ฉันมีของอร่อยแน่นอน สีฟ้าช่างหอมหวาน และหมากฝรั่งก็น่าอร่อยอย่างเหลือเชื่อ ฉันรักคำบ้าบ้าสุดๆเลย และส่วนที่เจ๋งที่สุดก็คือมันเป็นสีฟ้า โอ้ดูเหมือนมีบางอย่างไม่ปกติอะ โอ้ไม่นะแมลงสาบแมลงสาบในลิ้นของฉัน ช่างเป็นหมากฝรั่งที่อร่อยและก็วิเศษจริงๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ยน่าขยะแขยงจังเลย นี่ เพื่อนรัก ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะมีแมลงสาบอยู่ข้างในนั้นด้วย อ้าฉันจะทำยังไงกันดี โอ้ไม่นะฉันหวังว่าจะบินไปแล้ว โอ้ไม่นะมันอยู่จมูกของฉัน นี่มันฝันร้ายชัดๆนะขยะแขยงใช่น่าตลกมากเลย งั้นเราเปิดกันเลยไหมโอ้ฉันมีกระดาษแล้วก็เจลแสนอร่อย ส่วนฉันก็มีเซตแบบเดียวกับเธอเลย เจ๋ง แต่แก้วของฉันเป็นสีฟ้า น่ากินจังเลย ฉันชอบเจลลี่สีฟ้ามากเลย ใช่มันอร่อยมาก อร่อยอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ ฉันจะลองของฉันเหมือนกัน แล้วมันก็อร่อยเหมือนกันรู้ไหม เจ๋งเลย
Yummy.
กระดาษนี่ก็น่าสนใจนะ ฉันคิดไม่ออกต้องทำยังไงกับมันนะ ฉันคิดว่าฉันจะวาดหน้าตาน่ารักน่ารัก มีตา แล้วก็มีหู แล้วก็รอยยิ้มด้วย โอ้ใช่เลยกลายเป็นตัวตลกที่น่ารักมาก และตอนนี้ฉันจะกินมัน แต่ก่อนอื่นฉันจะพับมันก่อน รสชาตินี่มันอร่อยเลิศมากเลยล่ะ ทั้งกระดาษและก็เจลลี่มันเข้ากันได้ดีมาก ใช่แล้วมันอร่อยสุดๆเลย งั้นก็ถึงตาฉันแล้วใช่ไหม ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจะพับกระดาษนี้และพับสิ่งนี้เลยฉันพับโอริกามิที่ไม่ธรรมดาจากกระดาษนี่ แอนนี่เธอเดาได้ไหมว่าฉันจะพับอะไรนะ ดูนะ มันคือ เครื่องบิน หวานหวานกำลังบินออกไปแล้ว ดูสิกำลังพาฉันไปที่ทะเล ฉันจะไปมาดากัสการ์ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หยุดหยุดนะ สนุกจังเลยล่ะ โอ้หมดแล้วละสิ และฉันใช้ของเธอได้ นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนสิ ดูสิฉันคิดอะไรขึ้นมาได้ เราจะเล่น XO กันเถอะ เธอชอบไอเดียของฉันไหมล่ะ มาเล่นกัน ใช่ เป็นความคิดที่เจ๋งมากเลย เธอใช้เจลสีฟ้าของฉันตรงนี้ ส่วนฉันก็มีของฉันเองตรงนี้ งั้นฉันก็ไปตรงนี้ งั้นก็ฉัน แล้วใครจะชนะนะ ฉันใส่ X ตรงนี้ แล้วฉันก็เป็นตรงนี้ และฉันก็ชนะแล้ว ใช่เลย เจ๋งดีใจที่เธอชนะนะ แล้วตอนนี้เธอทำยังไงต่อล่ะ แน่นอนฉันจะกินมัน เธอจะแบ่งฉันด้วยใช่ไหมะ โอ้ใช่ เอาไปสิ อร่อยจังเลย ให้ฉันเริ่มนะ ไม่ให้ฉันเริ่มสิ ก็ได้ มาดูกัน โอ้ว้าว น่ากินจังเลย ฉันชอบลูกกวาดหนึบหนับแบบรสเปรี้ยวแบบนี้มากเลยล่ะ มากินกันเลย มันต้องสนุกแน่แน่ อร่อยจังเลยล่ะ และแน่นอนฉันจะกินเจลลี่ด้วยนะ โอ้ย มันเปรี้ยวจังเลยแต่อร่อยมากๆเลย ดูหน้าของเธอสิ ดูนะ ตอนนี้ฉันทำอะไรน่าสนใจให้ดู ดูนะ นี่คือแซนด์วิชที่ฉันจะทำ ฉันเอาลูกอมหนึบหนับออกมา แล้วก็บีบเจลราดลงไป และทำเหมือนเดิมหลายๆชั้น และฉันจะได้แซนด์วิชรสเปรี้ยวที่อร่อยมากๆเลยล่ะ และลูกอมอันสุดท้ายฉันจะวาดรอยยิ้มน่ารักขึ้นมาด้วย ดูสิ แล้วก็กินได้แล้ว โอ้ เปรี้ยวจังเลย แต่มันทั้งเปรี้ยวและอร่อยมากในเวลาเดียวกัน งั้นของฉันจะเป็นอะไรนะ โอ้ ฉันมีไม้กายสิทธิ์จาก Star Wars ล่ะ โอ้ใช่ มันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลย ฉันก็อยากกินเหมือนกันนั้นเนี่ย แต่ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ กินกินเข้าไป มาดูกันว่าตอนนี้จะทำยังไง อร่อยเกินบรรยายเลย โอ้ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย ฉันแกล้งเธอเองล่ะ แต่มันก็ตลกดีนะ แล้วฉันได้อะไรนะ เอาเลย โอ้ ลูกตา ฉันชอบเยลลี่ลูกตา แล้วเรามีอะไรอีกนะอ๋อใช่แล้ว ตอนนี้ฉันจะจุ่มลูกตา ลงไปในผงลูกกวาดนี้เลยหวานๆใช่เลย ฉันมั่นใจว่าฉันรับรสชาติที่สุดยอดที่ปลายลิ้นได้เลยล่ะ โอ้ใช่เยลลี่แสนอร่อยกับลูกกวาด นี่มันอร่อยสุดๆเลยล่ะหยุดไม่ได้แล้ว ยำยำยำและฉันยังมีอะไรอีกนะ ใช่ น้ำหวานสีฟ้าเหลืออยู่ ฉันจะดื่มมันให้หมดจนหยดสุดท้ายเลย อะไรหมดแล้วเหรอ ช่างเถอะ งั้นก็มาดูกันว่าเธอได้อะไร โอ้ มันน่ากินจังเลยอะ แล้วลูกบอลสีชมพูนี่มันคืออะไรกันนะ ฉันบอกมันจะอร่อยนะ ต้องลองถึงจะรู้ล่ะ ใช่เลย มันอร่อยมากๆ ฉันชอบนะ และฉันยังมีหลอดสีชมพูที่สุดพิเศษสำหรับลูกบอลหวานๆนี่ด้วย โอ้ มันอร่อยและก็สวยมากๆเลยนะเนี่ย โอ๊ย มันติดคอนะ ช่วยฉันด้วย หายใจไม่ออก ช่วยด้วยไม่นะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันจะช่วยเธอเอง แบบนี้ล่ะ เป็นไง หายใจสิ โอ้ย ขอบคุณมากนะ เธอรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ ขอบคุณนะ เยี่ยมเลย เธอช่วยฉันได้มากจริงๆเลย เร็วเข้ามาเป่ายิงฉุบกัน ฉันชนะ และฉันจะเป็นคนแรกที่เปิดมัน ฉันมีจุ๊บจุ๊บ หวานอร่อย ฉันชอบรสชาติแบบนี้เลย แถมยังมีผงสีฟ้าด้วย ตอนนี้ฉันจะลองจุ๊บจุ๊บกับผงนี้พร้อมกันเลย โอ้ไม่ มันเปรี้ยวมากเลย แต่เจ๋งดีนะ ถึงเวลาที่ฉันต้องเปิดฝาของฉันแล้วล่ะ โอ้ มันดูเจ๋งมากเลย แหวนวงนี้สำหรับฉันโดยเฉพาะ เอ๊ะ ทำไมมันใส่ไม่ได้ล่ะ มันไม่พอดีอะโอ้ เข้าได้แล้ว ใช่ มันยอดเยี่ยมมาก และฉันก็มีเจลด้วย ฉันจะเทเจลบนแหวนของฉัน และเรียงอย่างอร่อยเลยล่ะ โอ้ใช่ มันทั้งน่ารัก และก็อร่อยมากด้วย โอ้ย หรืออาจจะไม่ มันเปรี้ยวมากเลย แต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีล่ะ โอ้ ฟังนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ เราเปลี่ยนกันไหม เปลี่ยนงั้นเหรอ เอาสิ นี่สำหรับฉัน และอันนี้ให้เธอ เยี่ยมเลย ฉันจะเปิดชักโครกพลาสติกของเธอ แล้วก็ลองดูมันจะเป็นยังไง แล้วยังไงนะ โอ้ใช่แล้วเปรี้ยวสุดๆเลย แล้วตอนนี้ฉันลองเจลของเธอ โอ้ย เปรี้ยวปี๊ด แต่มันอร่อยมากเลย หวานอมเปรี้ยว แล้วใครจะเป็นคนแรกนะ ฉันจะเปิดของเธอ โอ้ เมนทอส เมนทอสเจ๋งไปเลย ดูสิว่าฉันตลกมากไหม มันเจ๋งมาก ตอนนี้ฉันจะกินมันแล้ว ฉันชอบเคี้ยวอะไรหนึ่งแบบนี้เลย ใช่เลย อร่อยจัง แล้วไงต่อล่ะ ตอนนี้ฉันเปิดของเธอ โอ้ว้าว เธอโชคดีมากเลย เราต้องใส่กระป๋องที่หมวกตรงนี้ก่อน แบบนี้เลย แล้วก็เปิดกระป๋องเลย แบบนี้แหละ วันหยุดของฉันได้เริ่มขึ้นแล้วล่ะ ฉันมีความสุขจังเลยล่ะ งั้นขอฉันลองหน่อยได้ไหมนะ ไม่อะ ใจร้ายมากเลย โอ้ และฉันมีเมนทอส ใช่แล้วเพื่อนรัก เธอต้องไปสนุกกับมันแน่นอน เธอควรปฏิบัติกับฉันดีๆตั้งหากล่ะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ออกมาล่ะ เออไม่นะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ โอ้ ฉันไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยอะแต่ไม่เป็นไร ตลกดีนะ <laughs> ฉันไม่ชอบให้รถของเราคล้ายกันเลย เกิดอะไรขึ้น จิลเธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะเปลี่ยนรถของฉันที่สวยงามอยู่แล้วให้เป็นรถที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น มันจะฟูฟูอมชมพู น่ารักมากๆ เหมือนกับฉันเลย และถ้าคุณจะรู้ว่ารถคันนี้เป็นของใคร ใส่หูด้วยก็ไม่เสียหาย ดูสิมันน่ารักขนาดไหน ตอนนี้รถของฉันมีไฟหน้าพร้อมขนตาด้วย และจมูกแมวน่ารักน่ารัก เห็นไหม เท็ดยอมรับเถอะว่ารถของฉันมันเจ๋งมากเลย เวอร์มาก ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ จริงด้วย ทำไมฉันไม่สั่งของที่เธอต้องการทางออนไลน์ล่ะ น้องชาย ของที่นายสั่งมาแล้ว ใช่ นั่นไง ขอบคุณฮะ งั้นตอนนี้ฉันจะแต่งรถแล้ว และจิวต้องอิจฉาฉันแน่นอน เริ่มต้นด้วยการพ่นสีรถด้วยสีดำดูใช่ ดูสิมันเท่ขนาดไหน แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะ มันออกมาเจ๋งมากเลย ตอนนี้ก็ได้เวลาพ่นสีล้อแล้ว และเพื่อให้มันดูเท่ยิ่งขึ้น ฉันติดโซ่ลงไปแล้วก็เดือยด้วย แบบนี้ทุกคนจะกลัวรถของฉันแน่นอน และไม่มีอะไรสุดไปกว่าติดสติกเกอร์พ่นไฟด้วยนะ แบบนี้เลย จิวเธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะ อะไร อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปฉันจะแต่งเพิ่ม คอยดู Subscribe ด้วยนะ ดูไส้ของฉันสิพวกเธอชอบมันไหม แล้วแว่นด้วย คนที่ที่สุดในรถเลย เดี๋ยวนะจิกำลังทำอะไรนะ ถ้าเธอคิดว่านี่คือจุดจบของการต่อสู้ของเราแล้ว แสดงว่าเขาคิดผิดแล้วล่ะ การทำให้รถจากสวยจากภายนอกก็เรื่องหนึ่ง แต่เราต้องทำให้สวยจากภายในเหมือนกันนะ ชมพูและฟูฟ่องเหมือนเดิม และตุ๊กตานุ่มอีกด้วย แล้วก็ทำไม่แต่งพวงมาลัยด้วยล่ะ ตอนนี้หน้าตามันคนละเรื่องเลย ในรถแบบนี้เธอยังสามารถตั้งหมาน้อยสีชมพูด้วยนะ แบบนี้เลย แล้วก็ของเล่นหนึ่งชิ้น เอาแขวนไว้ตรงกระจกมองหลัง สวยจังเลยอะแล้วฉันจะพาของเล่นของฉันไปนั่งรถเล่นด้วยนะ ดีจัง อยู่กันครบเลย ตอนนี้ก็ได้เวลา ใส่ลงไป ตอนนี้ฉันสามารถดูช่องPaRaRaที่เธอชอบได้แล้ว แน่นอนเพิ่มไฟสีชมพูไปด้วยนะ สวยมาก โอ้ให้ตาย ช่างเถอะ ฉันลืมเรื่องการแต่งเติมภายในไปได้ยังไงเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ฉันมีสองสามอย่างที่เอามาตกแต่งภายในได้เสื้อผ้าของฉันดูเท่มากเลยงั้นก็ใส่ลงไปที่เบาะเลยล่ะ โอ้ใช่ ฉันยังมีสติกเกอร์เท่ๆอยู่ด้วย ฉันติดไม้ไปแล้วมันก็เท่ขึ้นเลย ตัวอย่างเช่นหัวกะโหลกไง และสำหรับพวงมาลัยก็มีด้วยนะ ส่วนตรงกลางก็แปะหัวกะโหลกไว้ ยิ่งมีหัวกะโหลกเยอะก็ยิ่งเท่ขึ้นนะ ตอนนี้กีตาร์ตัวโปรดด้วยใส่ที่เบาะหลังพอดีเลยฉันไม่เคยออกจากบ้านถ้าไม่มีมันนะ แล้วก็ฉันรู้ว่าแบทแมนก็เจ๋งเหมือนกันใส่กระดูกเยอะๆแล้วก็พร้อมแล้วใส่มันไปทุกที่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วล่ะฉันเป็นผู้ชายเท่ๆถ้ามีหัวกะโหลกจะเป็นผู้ชายเท่ๆได้ยังไง โว้อะไรกันเนี่ย อิจฉากันเหรอ สาวๆดูนี่สิ เป็นเบอร์เกอร์สีทองที่ใหญ่มากเลย โอ้มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย เธอก็หิวเหมือนกันงั้นเหรอแล้วทำไมเธอไม่บอกฉันล่ะแค่คลิกเดียวและเบอร์เกอร์แสนอร่อยก็มาหาเราแล้ว ฉันบอกเธอแล้วดูสิว่าเร็วแค่ไหนขอบคุณค่ะสาวๆมาจัดการกันเลย กินให้อร่อยนะทุกคน อร่อยจัง นี่ไงพวกนายชอบเพลงนี้มะฉันคิดว่ามันเจ๋งมากเลยเอ๊ะอะไรนะ สาวๆกำลังกินมื้อกลางวันงั้นเหรอ อร่อยมาก งั้นเราต้องไม่น้อยนะพวกนายใจเย็นๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้กินมื้อกลางวันแสนอร่อยในไม่กี่นาทีแล้ว
What? Let's go.
ดูนะคนสวยของเราจะช่วยได้ เราแค่ต้องเปิดกันชนแล้วก็แขวนตะแกรงไว้ โอ้โหเจ๋งไปเลย แล้วฉันก็เอาไส้กรอกขนมปังฮอทดอกมาด้วยละ ตอนนี้เราจะทำฮอทดอกที่อร่อยที่สุดในชีวิตกันเลย ใช่ใช้เวลาอีกไม่นานแล้วดูสิ มันกำลังสุกแล้วเด็กๆรู้ไหมเคล็ดลับการทำอาหารนี้ต้องทำได้มืออาชีพเท่านั้นนะห้ามทำตามที่บ้าน หอมจังเลยแล้วไงต่อพวกนายพร้อมหรือยังที่จะกินฮอทดอกที่เป็น signature ของฉันน่ะ งั้นก็บินไปเลย อร่อยจริงๆด้วย โอ้ดูเหมือนว่าหนุ่มๆจะกินเหมือนกันนะแต่ยังไงเบอร์เกอร์ของเราก็เด็ดกว่าอยู่แล้วใช่ไหมสาวๆสาวๆพวกเธอหายไปไหนแล้ว ให้ตาย คนทรยศ พวกเธอทิ้งฉันไปหาพวกขี้อวดแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย ไม่ยุติธรรมเลย ไม่มีอะไรมีประโยชน์ไปกว่าการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆตอนเช้าแล้วโดยเฉพาะเมื่อรถของเธอสามารถช่วยเธอได้ ฉันโชคดีจังเลยที่มีรถแบบนี้เนี่ยสาวๆทำตามฉันนะ1 2 1 2อร่อยจังเลย นั่นเสียงอะไรนะ โอ้จิวกำลังออกกำลังกายงั้นเหรอ แล้วฉันรออะไรอยู่ล่ะ ทำไมไม่เป็นลูกของฉันให้เป็นโรงยิมจริงๆไปเลย แถมฉันยังมีของอยู่หลังรถด้วย โอ้แต่มันแค่ขยะนี่ แต่ไม่นานหรอก ฉันซื้อดัมเบลที่เจ๋งที่สุดเดี๋ยวนี้เลย โทรศัพท์ของฉันอยู่ไหนนะ อ๋อ ซื้อเลย ของมาส่งแล้ว โอ้หนักจังเลย เพราะนี่คือดัมเบลยังไงล่ะมันมีสำหรับเด็กผู้ชายนะ เห็นไหมมันมีเต็มอยู่เลยในกล่องนี้ ขอบคุณนะพี่ชายที่มาส่ง ตอนนี้ฉันจะฟิตหุ่นสำหรับหน้าร้อนเลย งั้นก็มาเริ่มกันเลย โอ้ พวกนายมากับฉันสิ รับดัมเบลไปเลย เราจะออกกำลังกายกันและจะได้รับความสนใจจากสาวๆมากมาย ยกขึ้น ยกลง เก่งมาก โอ้ มาทำให้หนักกว่านี้กัน ฉันรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นแล้ว และไม่ใช่แค่นายนะ ยกไปเลย สาวๆเป็นยังไงบ้าง ว้าวไปหาหนุ่มๆรูปหล่อกันนะเหอะตรงนู้น หนุ่มๆอยู่ให้ฉันหนึ่งทีสิทำอะไรได้บ้าง สาวๆ พวกเธอหายไปไหนแล้ว เธอหนีฉันไปอีกแล้วงั้นเหรอ เห็นได้ชัดเลยว่าฉันไม่มีเพื่อนแท้จริงๆ มีเพียงรถของฉันเท่านั้นที่จะไม่ทิ้งฉันไปไหน ใช่ จิวฉันก็อยู่คนเดียวเหมือนกันนะ ฟังนะทำไมเราไม่มาออกกำลังกายด้วยกันล่ะทำไมต้องทะเลาะกันตลอดด้วย นั่นก็ถูกนะ ฉันไม่รู้เลยว่าเธอน่ารักขนาดนี้นะเทส